อเอาเป็นยังไงเจ็บแสบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนมาพ่อๆกับช่องพ่อแม่บุกดาชาแนลคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมากินยำลูกสินร่วมมิตรพี่น้องมโมนิใส่ผักสู้พี่น้องโมนิใส่หอมใหญ่น,นพี่น้องเนาะใส่กับผักสู้มาเจ็บแสบเหมือนกันประการหอมด้วยว่าผักสลัดอันนี้อ้อมคาง ออมขาคือเก่าพี่น้องมาเสิร์เสร็น้ำกันบว่าอยู่ทางไกลทางไกลเนาะต่างประเทศแล้ะนอกประเทศพี่น้องประเทศไทยและประเทศเราบัวเอฟซีทางใดกันมาเสิร์เสร็น้ำกันเลยส่วงพี่น้องเราจังสว่างกำลังส่วงทำย,ยังไงอือหืออือหือดีจ xem đây kiểm tra làm gì xong thì nó dầm xịt mệt

เป็นลูกซินเนื้อ,อด้วยเป็นอะไรสีดำสีนเนื้อเห็นฮอทดอกฮอทดอกแดงลูกซินป้ากรสหนามน้ำจ้ำจวดจ่ดเลย ันนี้เที่ยวออกพี่น้องได้ไดได้ในร้ากนกอย่าลืมหรือพี่น,น้องเริ่มเลี้ยงกันเด้ออืมยอดอร่อย นเนื้อรับปรกซินปาจอดจานเด้เนื้อออกวันนี้วันตัวจีนพี่เนาะลืมผมไดได้ติยะไลเนาะเตียงเบียดเด้อ

อันนี้ลูกซีนเนื้อบอกอันนี้ฮอนดอกฮอนดอกแดง เต็มปากเต็มคำเลยไปเนี่ยเอาเนะเพื่พน้องทำลาบเค็มนี่กับอัเมนูแซ่บๆคือเก่าเพื่น้องจำลูกศิษย์ร,รวมเม็ดใส่พักสู้เพื่น้องไม่ว่ากระหลับเนาะทำลาบเค็มนี่กับเพื่อนไม่ยังไลฟ์พื่น้อง ผมได้ข้ามาแล้วก็จะลืมลนะ่มไปเนอะปากกดไหลก้แชรกกดติดตาไปเนองเป่อเป็นกำลังใจใคลิปต่อไปเนาะปากกดมาปากกดกระลิงไปเนอะงแจ้งเตือนเนาะสำหรับคลิปนีเขาลาไปก่อนบาย